유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤
ช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วโดยเฉพาะที่สวนของน้อยนะคะ Framboise อ้อน Framboise ภาษาฝรั่งเศสก็คือ Framboise นะคะ หรือราสเบอรี่เมืองไทยเราเรียกกันนี่เองค่ะ เยอะมากเลยค่ะน้อยก็เอามาทำใช้เป็นเครื่องดื่มนะคะ สวยๆแก้วนี้ค่ะหน้าตาสวยงามน่ารักมากนะคะ เราสามารถใช้เป็นเครื่องดื่มในค็อกเทลก็ได้เนาะแล้วก็หรือในงานเลี้ยงสำหรับเด็กๆก็ได้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะดีมากๆเลย แล้วก็สดชื่นด้วยนะคะจะมีโซดาอยู่ข้างในนะคะ แล้ววันนี้หน้าตาแบบนี้นะคะน้อยก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะดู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 ความสวยงามของนางซะก่อน สวยงามมากนะคะ มีราสเบอรี่ด้วยนะ สดๆเลยจากสวนของน้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเป็นขั้นตอนอะไรยังไงเดี๋ยวน้อยมาจัดแจงแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆดูแล้วเพื่อมันง่ายมากๆแล้วก็เพื่อนๆจะได้มีไอเดียเนี่ยได้เครื่องดื่มแก้วสวยๆแก้วนี้นะเอาไว้ทำดื่มเองสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมีมะนาวใบสะระแหน่แล้วก็ราสเบอรี่นะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ จิบ ได้รสชาติของโซดาที่มันสดชื่นนะคะ แล้วก็หวานเปรี้ยว ของราสเบอรี่นะคะ และแถมมีมะนาวด้วยเพื่อนๆค่ะสวยๆ สวยงาม ไปดูวิธีทำกันค่ะ มาเตรียมทำน้ำซอสราสเบอรี่กันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เตรียมราสเบอรี่ใน หม้อก็ได้นะคะ แล้วก็เปิดความร้อนไว้และใส่น้ำตาลตามที่ชอบน้อยกะประมาณ ถ้าชอบหวานก็ใส่ไป เยอะๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวน้ำในราสเบอรี่เนี่ยมันก็จะออกมาค่ะ ตั้งไว้อย่างนี้นะคะไฟอ่อนๆนะคะ คนไปแล้วก็เคี่ยวจนกระทั่ง น้ำมันหวดมากๆนะคะ จนได้ที่เนี่ยค่ะง่ายๆ ใช้ไฟปานกลางนะคะ อย่าร้อนมากค่ะ ปล่อยเขาไปตามสบายเลยค่ะ พอได้ที่นะคะเราก็จะเอามาแยกค่ะ โดยใช้ตะแกรงอย่างนี้ค่ะ เทลงไปแล้วก็สวนน้ำนะคะ มันก็จะหยดลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะทำการแยกเอาเม็ดมันออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนการเตรียมน้ำซอสราสเบอรี่ของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้มาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็น้อยก็จะมีน้ำแข็งนะคะ เตรียมไว้ค่ะ สัก 4-5 ก้อนก็ได้นะ แล้วก็แก้วสวยๆไว้ใช้การดื่มนะ ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ขั้นตอนเตรียมมะนาวค่ะ ถ้าอยู่เมืองนอกอาจจะเป็นมะนาวเมลอนสีเหลืองก็ได้นะคะ เผอิญว่าน้อยไปเจอมะนาวของไทยเราเนี่ยค่ะในห้าง หั่นเป็นชิ้นบางๆนะเพื่อนเนาะ สัก 3-4 ชิ้น นะคะ ก็ได้มะนาวแล้ว ทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำเลยค่ะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ นะ เราเติมไอ้นี่ไปก่อน เติมไอ้นี่ไปก่อนสักสองช้อนชาค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้เนาะ ในชอบเอาสามช้อนเลย แล้วแต่เลยค่ะ เน้นที่ความชอบเลย น้ำแข็งค่ะเพื่อนๆ น้ำแข็งเลยค่ะ ขอชิมมือ ปึ๊บ น้ำแข็งนะ แล้วนี่ค่ะ ตามด้วยมะนาวก่อนแต่งขอบขอบขอบ เพื่อนๆจะเห็นขอบมะนาว มะนาวสีขอบเลย นะคะ ขอลืมบอกไปใบสะระแหน่เพื่อนๆค่ะ สะระแหน่ที่สวนน้อยเองเลยนะ ปลูกเองเลยนะคะ เอามาขยี้ขยี้นิดนึง ให้กลิ่นมันออกค่ะ สัก 3-4 ใบ อันนี้ล้างแล้วเนาะ นะ ขยี้นิดนึง ให้กลิ่นมันออก หอมมากๆ วางไว้ก้นแก้วนะคะ ทีนี้ต่อไปด้วยโซดาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เติมลงไปเลยค่ะ ว้าว ว้าวนะคะ โห สวยงามมาก แต่งหน้าหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ราสเบอรี่ที่เหลืออยู่นะคะ จากสวนเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ ดูลูกสิสวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะเนี่ย จากสวนเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอเติมน้ำโซดาอีกนิดนึง เพื่อความสวยงาม นะ เราก็จะได้เครื่องดื่มค็อกเทลสำหรับเด็กๆไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพื่อนๆ และหน้าตาก็สวยด้วยนะคะ ตกแต่งด้วยราสเบอรี่ของเราลงไปนิดนึง เพื่อจะได้บอกว่ามันเป็นคือน้ำราสเบอรี่นะจ๊ะ แล้วก็ขอเติมด้วย ใบสะระแหน่ด้วยนะคะ แหมอะไรมันจะดีขนาดนั้น เพื่อนๆลองดูหน้าตา หน้าตาสวยงามน่าดื่มน่าทานมากเลยค่ะ นะคะราสเบอรี่ในสวนของน้อยนะคะแล้วก็น้อยจะทำเมนูของหวานเกี่ยวกับราสเบอรี่อีกให้ชมนะคะเพื่อนๆค่ะรอติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้น้อยขอเสิร์ฟด้วยเครื่องดื่มเย็นๆ แก้กระหายคลายร้อนได้นะคะเพื่อนๆราสเบอรี่ค่ะ ง่ายๆคลิปนี้ bye bye ก่อนนะคะโชคดีทุกคนค่ะเพื่อนๆค่ะรักค่ะ